สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับ ทำไมส่งเสียงไหมจะรีวิวมาล่ะ ฮะ อะไร
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ดูหน้าดิ
เผ็ด
เด็กอ้วนเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนเป็นเขาเรียกต๊อกบกกีเนาะจากราคา สามสิบเก้าบาทเหลือยี่สิบเก้าบาทลดไปสิบบาทฮะ
เป็นแบบเส้นแบบ
เขาน่าจะเอาเขาน่าจะเอาอันนั้นออกไปนะที่ห่อสั่งมาจากเซเว่นเขาเว็บมาให้เรียบร้อย เป็นแบบอะไรนะเป็นแบบเส้นอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเส้น
อืมมาเป็นเส้นแบบเส้นเส้นคุณ
อ๋อ
เส้นอะไรไม่รู้อะ
มาเป็นเส้นไม่ใช่เป็นตัวเส้นต๊อกเนาะเส้นต๊อกเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาลองชิมกันดูอันนี้ไม่เคยกินใครอยากกินก็เซเว่นนะลดราคาสิบบาทนะสามสิบเก้าหรือยี่สิบเก้าโอเคกี่กรัมไม่รู้เพราะว่า เขาเอาไอ้ที่ห่อออกไปอ่ะโอเคมาลองชิมกันดู
ไม่ได้ยิน
มาครับมาครับมาครับมาชิมกัน โอ้นี่เป็นเส้นแบบนี้เพื่อน เฮ้ยมันเหมือนเส้นจันทร์กันนะเนี่ย <laughs> เปรียบเทียบกับเส้นจันทร์ได้หรือไงหรือ อ่ะเดี๋ยวลองชิมเส้นดูก่อนครับ โอ้ไม่เคยกินเหมือนกันต๊อกแบบนี้ พร้อมไส้กรอกไปเลยนะ มาลุยขอลาดสลับกล้องหน้าไปกินครับ สวัสดีครับนี่มันอันประมาณนี้นี่ น่าจะประมาณจากการประมาณนะประมาณ ร้อยร้อยยี่สิบกว่ากรัมร้อยสามสิบอะไรประมาณไม่ถึงอาจจะร้อยห้าสิบอ่ะ เส้นจันทร์เส้นจันทร์เส้นจันทร์มันกุ้งนึกถึงอะไร อืม
อร่อย
รสชาติดีนะ อะไรนะโบว่าอะไรนะ
อร่อย
โบบอกว่าอร่อยโบเคยกินแล้วเนี่ย
เคย
เผ็ดไว้ อืมไส้กรอกเลย
อันนั้นอะตัวเส้นต๊อก
อ้าวไม่ใช่ไส้กรอกเหรอ
อืม
อ๋อมีเส้นต๊อกด้วย แต่เธอบอกไม่มี
มันเป็นต๊อกแต่มันเป็นวุ้นเส้นอะอธิบายไม่ถูก ต๊อกปะ
อืม อืม คนนี้เว็บไม่ดีนะ ปกติถ้าเว็บไม่ดีนะแข็งนะ อืม รสชาติ spicy อ่ะอร่อยเอง เผ็ด หวานพอดีพอดี อืม เอ้ยอร่อยนะ กินลองลงกันสองเส้นอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยเส้นเส้นดีแต่มันจะหมดละเดี๋ยวให้โบคำนี้พอละ อุ้ยเผ็ดอ่ะเผ็ดเผ็ด เผ็ดเหมือนที่นโบทำเลย
เดี๋ยวไปอาบน้ำ
อืม อืม
จ้า ไม่ใส่ให้
อืม ไม่ค่อยชอบอาหารเกาหลีเท่าไหร่นะ แบบเต็มสิบอ่ะ รอบนี้ให้สิบเลย อร่อยกลมกลมกลมเขาเรียกว่า กลมกล่อมกลมกลืน อืม เคี้ยวเส้นแรกมันจะหนึบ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  คล้ายๆเส้นไอ้ ก๋วยจั๊บเซี่ยงไฮ้อ่ะงั้นอ่ะแต่มันจะมีความเหนียวมากกว่าแล้วก็ ตัวเส้นต๊อกมันก็จะหนึบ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 หน่อย มันก็จะเหนียวกว่า อืม ดีนะลองได้
กดลงไป
มันชื่อว่าอะไรบอกเนี้ยต๊อกอะไร
โอ้ไม่รู้อะ
คนสั่งยังไม่คนสั่ง
จำไม่ได้มันมีหลายแบบแต่มันเห็นมันลดก็สั่งมา
คนสั่งยัง คนสั่งยังไม่รู้เลยแล้วเราไม่ได้พูดงานเพื่อนอ่ะ
ต้อง
อ๋อ สวัสดีค่ะ คนสั่งไม่รู้เพราะว่าโทรศัพท์มันดับไปเพื่อน
อะไร จำชื่อไม่ได้
มันก็บอกว่าเคยกิน
เนาะเคยกินแต่มันต้องจำชื่อได้อะ
กินอะไรยังไม่รู้เข้าไปกินเข้าไปได้ไง
มันชื่ออะไรต๊อกต๊อกเนี่ยแหละ Spicy เนี่ยแหละ
ก็นั่นแหละรสชาติมันเหมือน spicy ไงถึงบอกว่า ต๊อกไส้กรอก spicy อย่างเงี้ยป่ะประมาณนั้นนะ
ใช่มีคำว่ารู้ว่าให้รู้ว่าเป็นเส้นนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวดูฮะ
อร่อยไหม
อืม
เคยกินแล้ว เฮ้ยแต่อร่อยนะแต่ว่าอร่อยนะปกติ มัน
หายากไม่ค่อยมี
ฮะ ชาติดีเพื่อนเดี๋ยวให้โบดูให้ว่าชื่ออะไรนะอยากกินก็ลองไปซื้อดูที่เซเว่นนะเฮ้ยลดราคาไปสิบบาทถือว่าเยอะนะยี่สิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าราคายี่สิบเก้าบาทแต่ว่าไม่แพง เส้นอร่อยไส้กรอกดี
เดี๋ยวก่อน
รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอดูชื่อเดี๋ยวจบคลิป นี่ไงเพื่อนไส้กรอกต๊อกบกกีเส้นมันเทศ ซอส spicy เห็นป่ะมันรสชาติเหมือน spicy เนี่ยอยากกินก็ลองดูนะเนี่ยราคาเต็มสามสิบเก้ามันเขียนว่าลดยี่สิบเก้าบาทครับประมาณนี้สบายๆแต่เราครับผมเจอกัน ลองหาดูของรถในเซเว่นก็เยอะอยู่ อ่ะบ๊ายบายแล้วลูกบายก่อน
บา
บายดีจ้าด้วย
จ้า จ้า
โอเค ดีจ้าไปละชอบติดตามด้วยบาย